เอาอีกแล้วตำรวจไทยจับคนลาว2คน ที่ขายผักและผลไม้ในข้อหาแย่งอาชีพของคนไทยหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดระยองของประเทศไทยรายงานว่าเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2023 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจของจังหวัดระยอง ได้บุกจับคนลาวจำนวน2คนเป็นเพศชาย อายุ 25 ปีและเพศหญิงอายุ 32 ปีในข้อหาเข้ามาค้าขาย แย่งอาชีพของคนไทยในตลาดแห่งหนึ่งแบบผิดกฎหมายจากการสอบถามคนลาวทั้งสองคนมีบัตรแรงงานและเอกสารต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยมีคนไทยเป็นนายจ้างแต่คนลาวทั้งสองคนผันตัวมาขายผักและผลไม้ซึ่งสองอาชีพนี้คืออาชีพที่หวงห้าม และเป็นการแย่งอาชีพของคนไทยโดยคนลาวทั้งสองคนได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองเช่าร้านขายผักและผลไม้ที่ตลาดสดอำเภอแกลงจังหวัดระยองมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้นำตัวคนลาวทั้งสองคน ทั้งหญิงและชาย ส่งพนักงานสืบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของประเทศไทยต่อไปและก็ยังมีให้เห็นกันบ่อยๆกับคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยแล้วมาแย่งอาชีพของคนไทยไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆที่มีกฎหมายไทยคุ้มครองและหวงห้ามอยู่แล้วต่อมาได้มีเพจของคนลาวได้โพสต์เรื่องราวเหล่านี้ลงในเพจ Facebook ทำให้คนลาวจำนวนมาก ที่มาแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้โพสต์นี้ต่างๆนานาและบางคนก็เปรียบเทียบใส่กับเมืองลาวว่าทำไมไม่มีกฎหมายเหมือนกับประเทศไทย ห้ามคนต่างชาติหรือต่างประเทศที่มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินลาวห้ามมาแย่งอาชีพของคนลาวเหมือนกับคนไทยที่เขาทำตอนนี้อยู่ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมาแย่งอาชีพของคนไทยดังที่หลายๆคนได้ดูข่าวผ่านสื่อโซเชียลและทีวีหลายๆช่องนอกจากนี้ก็ยังมีคนอีกหลายๆประเทศที่เข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยนั่นก็คือแรงงานต่างด้าวจากกัมพูชาพม่าและเวียดนามและพวกเขาเหล่านี้ก็จะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจับแล้วก็กวาดล้างอยู่บ่อยๆแต่ก็ยังมีให้เห็นกันแทบทุกเดือนและทำไมประเทศไทยถึงมีกฎหมายเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้ห้ามคนต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยปัจจุบันนายจ้างหรือผู้ประกอบการหลายๆคนเลือกที่จะจ้างแรงงานต่างด้าวมากกว่าแรงงานไทยเนื่องจากมองว่าค่าใช้จ่ายถูกกว่าได้แรงงานที่มีความขยันแข็งมากกว่าและมีอาชีพที่แรงงานไทยไม่ต้องการทำเช่นงานโรงงานอุตสาหกรรมงานก่อสร้างงานคนส่งของแม้ว่าแรงงานต่างด้าวจะสามารถเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับสิทธิประโยชน์หลายอย่างเหมือนกับคนไทย แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องอาชีพ เพราะมีงานบางประเภทที่คนต่างด้าวทำได้ไม่ผิดกฎหมาย และงานที่แรงงานต่างด้าวห้ามทำโดยเด็ดขาด เพื่อเป็นการรักษาโอกาสในการทำงานและวิชาชีพของคนไทย แรงงานต่างด้าวทำอาชีพอะไรได้บ้าง นายจ้างอาจมีความกังวลว่ากฎหมายไทยจะจำกัดอาชีพสำหรับคนต่างด้าว จนไม่สามารถจ้างแรงงานต่างด้าวมาทำงานที่ตนเองต้องการได้ แต่ความจริงแล้วอาชีพที่คนต่างด้าวสามารถทำได้ โดยยังคงยืนตามมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งกำหนดให้คนต่างด้าวทำงานได้ทั้งหมด 3 แบบ แบบไม่มีเงื่อนไข 1 อาชีพ ได้แก่ กรรมกร แบบมีเงื่อนไขคือ คนต่างด้าวต้องเป็นลูกจ้าง เป็นงานที่ขาดแคลนแรงงาน อนุญาตให้ทำได้เท่าที่จำเป็น โดยไม่กระทบต่อโอกาสการมีงานทำของคนไทย 8 อาชีพ ได้แก่ กสิกรรม เลี้ยงสัตว์ งานป่าไม้ หรือประมง ยกเว้นงานที่ใช้ความชำนาญ งานเฉพาะสาขา ควบคุมดูแลฟาร์ม ก่ออิฐสร้างไม้ หรือก่อสร้างอื่นๆ ทำที่นอน ผ้าห่ม ทำมีด ทำรองเท้า ทำหมวก ประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย ปั้นหรือทำเครื่องปั้นดินเผา ส่วนแบบมีเงื่อนไขตามข้อตกลงระหว่างประเทศอาเซียน ซึ่งคนต่างด้าวต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตามกฎหมายไทย ก่อนขอรับใบอนุญาตทำงาน 3 อาชีพได้แก่ บัญชีควบคุม ตรวจสอบ ปฏิบัติงานหรือให้บริการทางบัญชี และงานตามข้อตกลงหรือพันธกรณีที่ประเทศไทยมีความผูกพัน โดยที่สภาวิชาชีพเป็นผู้ให้การรองรับคุณสมบัติวิศวกรรม สาขาวิศวกรรมโยธาที่เกี่ยวข้องกับงานออกแบบ และคำนวณจัดระบบวิจัยวางโครงการทดสอบควบคุมการก่อสร้างหรือให้คำแนะนำ ยกเว้นผู้ให้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพ วิศวกรรมและวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมตามข้อตกลง ยอมรับร่วมคุณสมบัตินักวิชาชีพของอาเซียน รวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่นที่เกี่ยวกับ การให้บริการวิศวกรรมข้ามแดนหรือผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการวิชาชีพ และต่อมาก็ยังมีความคิดเห็นของคนลาวหลายๆคนที่เขามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ คอมเมนต์คนลาวคนแรก สู้ๆครับ บ้านเรามันไม่พออยู่พอกิน ต้องดิ้นรนอยู่บ้านเขา คอมเมนต์คนลาวคนต่อมา บ้านเมืองเรานะ เต็มแต่ต่างด้าวเข้ามาค้าขาย คอมเมนต์ต่อมา ดีแล้วจะได้รู้ว่าบ้านเขาเมืองเขาทำอะไรก็ต้องระวัง คอมเมนต์คนลาวคนสุดท้าย สงสารมากจากบ้านไปหาเงิน ก็จนพอแล้ว แต่ก็ยังมาถูกจับอีก และต่อไป เราไปดูคอมเมนต์ของคนไทย เมื่อเขาเห็นเรื่องนี้ เขาจะคอมเมนต์และมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์คนไทยคนแรก คนไทยค้าขายต้องเสียภาษีหฤโหด ไม่ว่าในไทยหรือต่างประเทศ แล้วคนต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทย เสียภาษีหรือเปล่า คนไทยปากกัดตีนถีบมาหลายสิบปี ช่วยกันทำช่วยกันสร้าง คนต่างด้าวก็คิดจะมาซุบมือเปิบ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมา ใครคิดจะเข้ามาขายของอยู่ประเทศไทย ต้องเอาเมียคนไทย ต้องเอาผัวคนไทยแค่นั้น คิดว่าชอบขายของก็ต้องเอาเมียคนไทย หรือไม่ก็ต้องเอาผัวคนไทย ทุกคนก็อยากเข้ามาทำงาน ไม่ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่น ชอบค้าขายก็ต้องคิดให้ดีๆ ถ้าพลาดไปแล้วมันจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาประเทศไทยอีก เขาจะต้องทำประวัติปิด เขาจะถ่ายคอร์สโรคติดต่อ ด่านตม.ที่ไซต์แบนไว้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา ขอให้ชาวลาวที่เข้ามาในไทยทำงานในไทย ขอให้พวกคุณมาอย่างถูกต้อง จะดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด ด้วยความหวังดี เวลามีปัญหาจะไม่เดือดร้อน คอมเมนต์ต่อมา มาประกอบกิจการได้ แต่ต้องเสียภาษี นิติบุคคล มาเป็นลูกจ้างก็ต้องจ่ายให้กรมแรงงาน เพื่อเป็นสวัสดิการเมื่อยามเจ็บป่วย โรงพยาบาลรัฐไทยช่วยเหลือ ทำให้ถูกต้องแต่แรกปัญหาจะไม่เกิด จะได้ไม่ต้องหลบ หรือจ่ายสินบนใต้โต๊ะให้ตำรวจไทย คอมเมนต์คนไทยคนต่อมา จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่คนไทยเราใจดี เขาก็ยวนๆให้ เพราะสงสาร เขาเข้าใจคนทำมาหากินเหมือนกัน แต่หลังๆมานี่ มีพวกปากแซบด่าคนไทยไม่ไหว มันถึงทำให้พวกเขาออกมากวดจัดการสั่งสอนสักหน่อย คอมเมนต์ต่อมา ลาวอยากมีอยากได้ อยากให้ประเทศตนเองเจริญ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้ายืนบนลำแข้งของตนเองจะดีกว่าไหม แน่นอนถ้าให้จีนมาช่วย มันก็ต้องมีค่าตอบแทนที่ลาวต้องจ่าย จึงตกเป็นเบี้ยล่าง มันจะเอาไงก็ต้องยอมมัน เห็นใจพี่น้องชาวลาวครับ คอมเมนต์คนไทยคนสุดท้าย ในไทยก็ยังมีบ้าง ที่เล็ดลอดเจ้าหน้าที่เจอเวียดนามขับรถขายปลาหมึกย่างแถวชลบุรี แต่คนไทยก็แจ้งจับได้นะ เวลาเขาขายเขาจะกลัวแบบดูออกว่าระแวง และนี่ก็คือคอมเมนต์ของคนไทยและคนลาว ที่เขารู้ว่าแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานลาวถูกจับเพราะแย่งอาชีพของคนไทย และนี่ก็คือ 2 แรงงานลาวที่ถูกจับในประเทศไทย โดยการไปแย่งอาชีพของคนไทยในการขายผักและผลไม้ในตลาดสดของจังหวัดระยองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยควบคุมตัว และจับส่งพนักงานสืบสวน และวันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆครับผม ที่เข้ามาดูคลิปก่อนจะจากกันฝากทุกคนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับแอดมินด้วยนะครับ วันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณจริงๆครับผม